ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา เก้าร้อยแปดสิบหก ผู้ออกตั๋วสัญญาใช้เงิน ย่อมต้องผูกพันเป็นอย่างเดียวกันกับผู้รับรองตั๋วแลกเงิน วรรคสอง ตั๋วสัญญาใช้เงิน ซึ่งให้ใช้เงินในเวลาใดเวลาหนึ่ง ภายหลังได้เห็นนั้น ต้องนำยื่นให้ผู้ออกตั๋วจดรับรู้ภายในจำกัดเวลาดังกำหนดไว้ในมาตรา เก้าร้อยยี่สิบแปด กำหนดเวลานี้ให้นับแต่วันจดรับรู้ ซึ่งลงลายมือชื่อผู้ออกตั๋ว ถ้าผู้ออกตั๋วบอกปัดไม่ยอมจดรับรู้ และลงวันไซร้ การที่เขาบอกปัดเช่นนี้ ท่านว่าต้องทำให้เป็นหลักฐานขึ้นด้วยคำคัดค้าน และวันคัดค้านนั้นให้ถือเป็นวันเริ่มต้นในการนับกำหนดเวลาแต่ได้เห็น